ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเรื่องนี้เราปุ่นยิ่งเหตุงานนะ ถ่ายไปลงใน ยูทูบ อืมเด้อ อืม หมูเจ้าอยู่บ้านเดียวกันมาทุกคนเลยนี่
จ้าอยู่บ้านเดียวกันละจ้า
จะมาเห็นงานเก่งกันนะ แล้วพี่น้องก็อยากที่เรา พามา เยี่ยมเยียนสร้างมันเห็นงาน ข่อยเฮ็ดตัวเนี้ยขายขายทั้งบัวเฮ็ดทั้งยูทูบ เออ <coughs> ขออนุญาตหลายๆเพราะว่า เมื่อแรงหมู่เจ้าไปเบิ่งหมู่เจ้าเด้อในช่องตาทราย ชาแนล เมื่อแรงประมาณห้าหกทุ่มเห็นหรอกเพราะว่าเขาต้องไปตัดไปต่ออยู่ อืม ว่าเห็นเสียใจแต่มัน ทุกคนมีเราเห็นงานเก่งนี่เราเป็นสร้างทุกคนเคยเห็นมันจะตีแล้วนี่ ส่วนพวกคุณผู้ยิ่งนะ
โอ้หลายละจ้า
หลายแล้ว แต่เป็นไทยบ้านข่อยบ่เห็นได้นี่
อ๋อใช่บ้าน
อ่า แต่หมู่เจ้าเก่งทุกคน ว่าเห็นใจเห็นตามปูนก่อนมากก็บอกเห็นตามปูนปลาตัวดอก เจ้าอยู่หลายเป็นไงนี่พูดเสียไรอายุเจ้า ว่าโลดบ่เป็นหยัง ฮะอยู่เป็นหยัง
ห้าสิบละจ้า
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบกว่าละจ้า
โอ้บ่ยังย้อนกับเสียนเนาะ เดี๋ยวก็ไปถามซุ้มนั้นนั่นกันเด้อ ถามเบิ่งได้นี่ ไอ้ก็มาอีกห้องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งสร้างขึ้นปูน โอ้มีแต่สร้างเก่งๆ ก็น่ะ ผสมปูนก็ได้สวยพอดีแล้วพอดี ลาผู้เสียงเหลียเป็นผู้ชายผู้หญิงจะไม่ขึ้นปูนเก่งแท้ ผู้หญิง ไปว่า เก่งอยู่ดอก
ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาว
จ้า
มันจะเป็นลูกไผ่แล้วเจียงนี่ไหม
เขาว่าลูกใครอ่ะ
ได้เยอะแล้วจะจะว่าโตนั้นเป็นจะสมกันบ่โบ <laughs> บ่เก่งทุกคนนั่นเลย มือแรงหมดเจ้าเบิ้งหมดเจ้าเด้อ ที่ในช่อง ยูทูบ ตาทราย ชาแนลที่เป็นภาษาไทย มือแรงก็ต้องไปตัดไปต่ออีก เออ หันหน้ามาเขากล้องยังไงเสียเหลี่ยมไหมลูกเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้บอกเขากล้องไว้นะ
อีเสื้อเหลืองอ่ะ
เออเสียเหลี่ยมเนาะ ไปเบิ้งรถมือแรงจะเห็น ว่าจะไม่เห็นตะโดนแล้วใครคิดอยังนี่บ่พอสร้างหลายเทียนนาแล้วเทียนมาพอเป็นเหมือน พระเจ้ามัดเล็กเลยเทียนนะ นี่เป็นเนี่ยหลานสาวเนี่ยต่อสังว่านเนี่ยต่อกิม หลานสาวหลานเขย เนี่ยต่อแก่แก่ยังวิเชียน เป็นเนี่ยหลาน แต่ขอให้เบิ่งอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันเด้อกดติดตามนั่นเนี่ยแบบ มือรุ่นก็จะได้ไปทายกันอีก แต่เมียจะดีด้วย นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวแต่จันไอ้คนเสียยางหันหน้าบ้านเจนี่ตายเป็นไก่เห็ดปกอยู่ดอก เป็ดปกจิต เฮ็ดเองเด้ตัดเองต่อเอง บ่ก็มีบ่มีคลิปดอก แต่มึงสาวเสียเหรียญกำลังตักปูนใส่กระบะนี่เก่งเลย คือว่าแน่ล่ะเจ้าเสียงเหลียงนี่เจ้าก็เก่งเด้อขึ้นปูน
อ่า สื่อสาร
สาวซาเนาะ มีคนเก่ง เดี๋ยวมือหลังก็จะได้ไปทายกันอีกโยมมือขึ้นบ้านไม่สามารถพร้อมกันถึงไม่เห็นด้วยกันเนี่ยคิดว่าอย่างนั้นในบุพคนหลังตีไม่แล้วอืม ถึงแม่ มีคนเก่งไว้เห็นงานไหม ที่นี่รับจากหลังสร้างมุเจ้า อืม เริ่มเลยเบิ่งในช่องตาท้ายท่าแนวมาแรง นี่บ่ละอืม นี่แม่บ้านหลานสาวมาเบิ่งสร้างเหตุงาน สร้างเหมือนทำงานนี่เราคนเก่ง